โอ้โห วันนี้แต่น้ำตื้น โอ้โห สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกกับทีมงานนะครับเนอปิกมาแหมรอบแล้วครับ ติดใจ
เพ่ก่อน
กับป่ากดนัก กับแม่น้ำงามนะครับ วันนี้เขาจะใส่
แม่น้ำงาม
ขึ้นไปตั้งลงไปตั้งใต้ผมนะครับ ตอนนี้ใจเหยื่อป่าเสด็จเหมือนเดิมนะครับ เนอครับ
จะดิน
อุ้ยเข้า รถนี่เนอะ
ผ่านรถหายนะเว้ย
ฟังไปเดี๋ยวมันนัก
อุ้ยผ่านรถหาย
บืดก่อนเกิดไป
เอาไว้ดีๆ
ครับนะมาลุยกันพอครับคืนนี้ครับ ครับ วันนั้นเขาใส่ไปทางนี้นะครับเนาะ ขึ้นไปตั้งเหนือ ครับ นี่ใส่ไปทางนี้ครับลงไปตั้งใต้
บุดขึ้นมานี่เนาะ
ที่เกาะเหยื่อนะครับเกาะที่หาง
อีเนอะ ก็ที่อีเนอะ
ใกล้
เวลาใส่อัน น้ำก็เอาแขวนนี่อีเนอะ ห้อยไว้จีแต่ป่ามันสวกมันถึงโดด
<laughs> โดดใส่ละ
จวบเป็น
ไอ้เล่นน้ำนี่5 บาท
เออหาบานมา
โอ้
ก่อนใส่นี่ก่อน นะจะไปไหนใส่นี่กัน
เริ่มใส่เลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
ก่อนมาแค่หน่อยพายเรือ ฉันแล้วเร็วหน่อย วันนั้นมันต้องโก้หมุดโป้ค่ำโอ้ไม่ลง
ซ้ายเดี๋ยวเนี่ยก่อนเลย ซ้ายบ่ เริ่มแล้วเนี่ยมือนะจะไปเนี่ยจะอันมือ เปิ้
ใกล้ฝั่งลำก่อนเอานอกน้ำหน่อย
อย่างก่อน
นี่ลุงเสียมา90 กว่าหลังนะครับ ไหนก็มาเอาหุคุ้ม
เนี่ยก่อน
ยาวเลยครับยันวาง
คุมเลย
เอาใส่ไปเรื่อยครับ นี่สงสัยจะไปเหมือนได้ละคงจะตึกแถวนี้เพราะว่า
แต้ม1 2 3
ก็บง
ไปก่อน
ลมนะครับ
ใช่สีหลังเนี่ย
ขวางน้ำไว้ นะครับอุปสรรค โอ้เสียดาย
มันลึกนะเป็นวังไหนเนาะ
มันได้ขึ้นไปสักคำ
วังลึก
นะครับ
เอาน่าจะได้เนาะ
สงสัยต้องย้อนไปดังเก่าแล้วครับ อันนี้คือจอมเบ็ด <laughs> บรรยากาศสุดยอด
เข้ามาได้
วันนี้เรากวดปลาเชื่อเต็มคืนแล้วครับเธอ ครับผม
โอเคตามสบาย
ครับผมขอบคุณครับ มันมีเมนูเด็ดๆแน่ ก็ได้มากันมุหนามเลย
เนี่ยหัวบุญ
จะได้ยังจุนนี่
บุญอย่างเดียว
ได้โกนะนะเดี๋ยวนะก่อน ก็เนี่ยเหยื่อโอ้โหเหยื่อแขวนมา อัลละ ดูว่ามันได้เลยวะ สะแล้วไงวะ
พวกนั้นรุ่นกิโลนะท่านได้นะตัวนี้อยู่ไหนนี่นะ แข่งกันแข่งกันว่าก่อนเนาะ
อุ้มดีนะ
มาถึงกึ่งกลางพักยกก่อนลุงสิว่าลิ้นจะดังละ
โอ้ห้องนี่เมาทัก บ้าน นี่เนี่ยเวียงเดิมก้าอย่างนี้นะบ่อยครั้งอันนี้
ตันมืดอยู่ก็
ห้องนี้นะอยู่ทั้งพุ่นนะ หมุน
สุดยอด วันนี้เขาจะเน้นฟังบนนะครับที่มันอุกอุกกัน วันนั้นเขาใส่ไปกินหลัง
ตะวันตก ตะวันตกแล้วนะนี่นะวันนี้นะ
ตกแน่
ตันนะนี่
ไฟมันเร็วมาตัว โอ้หมดเลย นั่นมายังเหมือนแห่งขวางอีนะครับเดี๋ยวเขาห่มกลาง นี่หลังสุดท้าย เหลือเกือบหมดนะครับเอามา90 กว่าตัว นี่นะโกมันนักเนาะ
มาถึงร้อยเนี่ยเอามาเนี่ย ลดมือไปสองตัวอ่ะเหลือนี่ตัวอ่ะ เบ็ด91อ่ะ
ครับเราจะพายกลับแล้วนะครับไปพักก่อน
นี่ประมาณเก้าเก้าเก้าสิบสอง
ในขากลับเนี่ยอาจจะได้รุ่นหงนะครับ
93
จนมืดทำแล้ววันนี้นะครับงานกุ๊กก้อนนะครับเป็นอุ๋ยนี่2 ทุ่มพุ่นนะ เอาละครับมารุ่นกันพอนะครับเนอรอบแรกประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ ค่ำพอดี แล้วเขาก็มาดูแลกันเป็นอย่างดีเห็นละครับผมโอ้สุดยอด ลาบาเบิร์นะครับ ก็ผมประจำทีมงานหน้ารถนะ
หน้ารถคุมน้ำหนักอะช่วงนี้
ไว้เขาจะลงรอบแรกละกองเสียนักขนาดนี้
เดี๋ยวดุงก็จะไป
ยกมือหน่อยไม่ไปไหน
อยู่เนอะ
วันนี้มันได้เฮินเนี่ยวันนี้นะ
เดี๋ยว
ครับผมครับผม
ทำได้เหือด ไป ลงเรือก่อนพี่เดี๋ยวใจรอบแรกครับ
ครับผม
ครับผม
ขอให้โชคดี
ครับผม
ได้ละลายเนี่ย
แน่นอนนะ
ไว้ลูกพี่เขา
มาตั้งหน้ามาจำก็หีบ โอ้เด่น ไปได้
ผมเอากล้อง ผม
น้องเด่นน้องเด่น เน็ตข้าง
เออ
โทรมาให้กำลังใจกันตลอดนะครับได้มาห้ากันเหมือนเดิม ข้างสัญญาณมาดี
น้ำแข็ง
บ้านเขาห้องข้างครับบ้านเด่นของห้องค้าง ไปรอบแรกครับ นี่หน่วยซิ้วสอง ต้องลงไปก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย กับเพื่อน ตามมันนะตามมันนะ
เออนะ
อันนี้เป็นถัง
ตามมันก็ใต้มือลุง
<laughs> น้ำแข็ง
วางก็นี่เป็นคิวกัน
ว่าตัวอยู่หลังมันเนอะ
โทรศัพท์มาได้เอามาตัวเรียบร้อยแล้วไอ้ร้านรถแล้ว
ลุงมันตัวหน่อยตามหน่อยนะลุงก็อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอาต้องหายาสูบ
ต้องนี่เนาะ
วันนี้เขาเตรียมน้ำแข็งมันยังดีเลยนะครับเนอะเอา
นี่เนาะ
ขังไว้มันไม่ได้นะครับนี่เขานอกอย่างเดียวเลย จะลงมากับมีการเคลื่อนไหว
หลังนี่นะ
หนังว่าอยู่ไม่จมลง
ก็มัน นี่กัน สองลายนะหลังนั้นจม
คลิป ตื่นมันยาวเลยเดี๋ยวอาจจะตัดเป็น2คลิป3คลิปไปนะครับ มันยาวแต่เลยเวลาหัวใจเบ็ดเนี่ยเราอยากจะเก็บบรรยากาศให้ FC ได้หันนะครับ
เอาหมานก่อนเนาะ
มัน เนี่ยกิมตามบุญเขาเลย
มานี่แล้ว
อ๋อมาแล้ว
ต้องห่วง นี่
คืนมาแล้วครับ
พูดเลยเนาะ
ตัวที่หนึ่ง นะครับ แฮม ตัวงามๆเลยนะครับผมก็ว่า ก็ไม่น่างามเนาะล่ะเนาะ
ครับ
กิมลุงมันจะเหมือนกิมสูนะ
บ้านป่าเมืองป่าครับ
โอ้ย อยู่ในเรือนะหลวงเนี่ย กิมนะกิมว่าไอ้เงี้ยงนะ
อ๋อตัวไหนอึกนี่ตบ
ลงน้ำมันงามมาแล้วแบบจับหีบอย่างเดียว
นอกอย่างเดียวครับ นี่นะครับตื่น แปมเจ้าขังมันตาย
ใช่
มันมีน้ำไหล
อุ้ย
นี่เขาจะทายทำตอนที่ปลากินเบ็ดนะครับปลากินบากินเขาก็ตัดบดไปเลย
หลังนู้นก็มด
เพื่อเป็นการเสียเวลา โอ้ปลาหมอ ลากคอมันมานะครับ นั่นละ
ครับ
โอ้โห โอ้ งานเหมือนเดิมนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจเข้ามา ติชมนะครับ
โอ้ถ้ามันเป็นเบ็ดลุงหายห่วงเลย หมดห่วง
กดวันนี้ดีนะครับเนาะมารยาทดีบอกบรรดาป้อมอุ๋ยนะออดเนาะ เป็นออดออดด่าบอกจบ
ออดล่ะจมคือผมออด
วันนี้ผมไม่ได้ยินออดออดแล้วดิ
อุ้ยนี่ใจเย็นเบิดก่อนหลบหน้าก่อน มัน <laughs> ลงอยู่
ปล่อยมันอยู่
ไม้หมุนไม้หมุนไม้งาม มาใส่ นะครับท่านได้ปากหมุนนะครับ
สี ตะปุ่นเนี่ยที่ผมว่าลูกเปล่าเขา
โอ้กองเชียร์นะขนาดวันนี้ สู้ๆ ฮะสองตัวอยู่ กำลังได้ใจเมื่อกี้หลังนี่ลุงติด
คนใจคน คนไม่จะเอาออกอ่ะ เอาไปเลยเอา ไปเลยเอา
การเคลื่อนไหวนะครับ ลงป่าโดยเฉพาะ
เห็นไหม
เดือดไปเหรอ อุ้ย
ตัดเขี้ยวเล็บมันออกก่อน เฮ้ย นี่ฮะ คือมันตัดไม้ท่ามนะ <laughs> กระพกไม้ หลามกะคือนี่ หนักหลายเมนู
โอ้ยต้องหมด
นี่เบ็ด โอ้ยเพิ่ง
นี่ว่ามิ่ง
ถ่อมปาก เงี้ยวไว้เงี้ยวไว้ เงี้ยวไว้ โอนมา แม่เดียวกันหมดกึ่งตัวพ่อกันหมด
ของด้วยกัน กำลังได้ยินหอเนาะ
เบ็ดนะครับเลี้ยวหมด หมดอาวุธทันที ดู นี่ยังเหมือนกึ่งตังเลยนะครับ ไป
เอา ใจหนึ่ง คิดนักเรื่องกันนะ
อุปสรรคก็คือไม่ หนัก
ไม่อันนั้น
เป็นปื้น
มันไปเกาะตรงไหนบนนั่น
หวาน
เนี่ยลูกเจี๊ยบ
เนี่ยก็นี่
ใส่น้อย
เบรกเบรกเบรกพอเบรก
โอ้ยโอ้ยยำ โอ้ยยำ เอาเข้าใกล้มา ถ้ามันติดเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์รุดมันยาก ประเภทปลาหนังนะครับ รับกันไปง่ายคงง่าย
เบ็ดลูกตีเขาที่สุดยอดครับน้อง อย่างไงครับสั่งไว้ครับเด้อ
ยอด
ถึงบอกว่าอัน
ยอดเลย
กินลายคะน้าเฮ้ยฟดไปลายคะน้าพุ่นยังหักเลย
ลายมาคนนี้นี่ที่ไหนของมัน
กระโดดข้าม
ไปติดปากก็อย่างนี้ครับ
ตัดเลยครับเด้อ
ติดเง่งซะมันนะพอไม่ได้
<laughs> ติดเงียง บ้าทุบ
โอ้โห
ติดเง่งอยู่เอง
หมานะวะเด้อติดปากสักคำ
เหงียนเฮ้ย
โอ้ยเด้อ
ติดหนังมันนี่ดู
อ๋อ ปลาหนังในสันหมากจะแย่ครับ มันจะบอกเคยรุด มันเหมือนหญ้านี่ลุง
ปลาก็วันนี้
ลูกปลามันเอาไปหวัน
ไปเชื่อนะ ตีออก
ตายไปแล้ว มาเปลี่ยนใหม่ครับ
ปลาลิม
โอ้
เย็นหลวงปลาลิม
ปลาลิม ไอ้ส้นไอ้ส้น
หินซ่อนนี่
จัด
เอาไว้ตรงนอกเลยลุง ตรงนอกแหละมันจะโดด
ใส่เลย
ฮะ
ใส่เลย
มันจะโดดเลย ก็ช่างมันเลยออกมา การนอกอย่างเดียว
ใส่ นอกอย่างเดียว
เย็นเลย
เราจานนอกอย่างเดียว
อากาศมันร้อนเนาะ ไฟมันแข็งไว้หน่อย ยังหมดพดเลยนะครับลายหลังอยู่
โอ้แล้วเขานี่เลย เขานี่เนะ
ใช่ คนอย่างนะครับเลยหมด
ปลา อืม
ลงปากกด โดยเฉพาะ
หวานเล่น
ไอ้แกงโนส้ม เดี๋ยวหน้ามาเอาโนส้มหมดเลยนะ <laughs> เป็นการเสียเวลา
เอาโทรมาพร้อมอีก
เรื่องพลาด
อาจจะมาอุ้ย2 วันเนี่ยก็จะมา <laughs> เอาผักก็
จำก็หีบอะ จะได้เรื่อยๆนะครับ นี่เฉพาะรอบแรกเพราะว่าวันนี้เดือนมันหงายนะครับ ป่ามันอาจจะหู้ ได้นะครับ
เดินง่ายเป็นที่
น้อยนะก้าเนาะ
ดินมาแห้งนี่เนาะ ดินก่อย
นี่ว่าครับผมเป็นปลามีลกขนเนาะ
เขาว่าลาบมีวันนั้นเขาว่ายังมาเอาเก็ด ป <coughs> รากฏใส่ตัวอยู่ว่ะ แฟนคลับเซลมา
เพราะนั้นมาเอาไปใหญ่ไปหมดแล้วมึงไม่เห็นเลยตัวน้อย
ฮะยังมันยังหมดดึกเตือรอบแรกแค่3
เนาะ
ทุ่ม เนาะ
โอ้วันนี้แค่รอบแรกได้อีกโอ้ครับเนาะ
รอบนี้ โอ้
รุ่นแขนนะยังมาได้ขนาดนี้นะ
คลิปหน้าก็ติดตามนะครับ แอปหรือแนบ ปรากฏ <laughs> ไอ้ก็นี่เผื่อจะหลามก่อนเนอะ ถ้าอุยอยู่ห้างกันใจไปตัดไม้ผมได้ก็ <laughs> เดี๋ยวจะไปเล่น
เนี่ยทางให้
เดี๋ยวจะไปเล่นเนี่ยเนอะ ให้ล่าเนอะให้ล่า
ครับ
จะไปตัดบอกไม้เนอะ
นี่ครับเนี่ยแหละนะ
หลามพูดสวนมี สวนพูดมี
ที่เขาบอกเอาอ่ะ
สันประเสริฐ
มันเป็นทางพึ่ง มันจะ
เดินเนี่ย
หน้ารู้สึกมันจะเจียวขึ้นนะครับ ใกล้ถึงฝั่งละ ใกล้ที่พัก คลิปถ้ามันยาวไปเดี๋ยวขออยากตัดเป็น 3-4 คลิปนะครับเนอะสัก10 กว่านาที
แล้วนั่นคืออะไรเล็บ ตายแล้วเนี่ย
เห็นก่อนโอ้โหอยู่นี่ เนาะ
นะดีนะลองได้
ดินเนาะ
เอาลง ใหญ่ขึ้น
เนาะ รับไม่เหมือนนี่มันขึ้นอ่ะ
น่ะขยะตำบลไม่พอนอกป่าเนาะ
เนาะได้ตั้งบนขึ้นมาได้
ขำ
ก่อนถอยเลย ขำเนี้ย ยิดเนี้ย โอ้โห วันนี้ตายน้ำตื้น โอ้โห โอ้โห ว้าวโอ้สุดยอด
หมดปาก
โอ้ย เปิ้งว่ากันเบ็ดหมูหมดค่อยๆลงค่อยๆ
ผมเห็นกันนะป่า
โอ้โห มาแค่มือทีนะครับเนอะ FC ครับเตือนมาถ่ายคลิปกันมันคือมาสะดวกดีนะครับสายนะครับ ใจเย็นๆนะครับ <laughs> คนก็อยากจะมาอู้กับเฮาเนาะเฮากับมาว่านะครับ แต่บางครั้งก็บ่สะดวกแท้ๆนะครับ นี่แหมกอ
เย็นลากันบึ้มบึ้มบึ้ม
สุดยอดเท่ก่อน
น่ะลุงหันแต่เจ้าน่ะ
แกมือมั้งก็
เหมาะ
นั่นกะแบบคะแนนป่าเสด็จมีเด้อ เนาะ ป่าเสด็จพร้อมทีมงานเขาก็พร้อม
ก็ต้อง มีเขาไปเสาะไปซ่อนกันนึกว่า
นี่
นี่ป่ามันอยู่ทางเพนะ
เจ้า
เนาะป่า
ครับ
ไอ้เนี่ยบอกว่าเอ้ากองเล็กมีบ้านเออสั่งไปว่าไปเอาสกรรม
โซนขึ้นไปตั้งที่ อ๋อ
เขาดึงไปโหลดดึงวัน
ถ้ามีก็สั่งนะครับ
ป่าทางนี้นะ
พูดเนี่ยตรงสีที่ว่าลงหัวนะที่ว่าเนี่ยหัวที่ข้ามขึ้นมาเนี่ย
แน่นอน
สีฮอเนี่ย
เออ
ท่านเนี่ยอยู่ที่ขั้นเลยอยู่ที่ห้างผมว่าเนี่ย ลงหัวเราลงห้างเลยอยู่ที่ห้างเนาะ
ถ้าล่ามเอายาฆ่าเชื้อลงเรือไปตัวนี้ ง่อมหมดเถอะ
อุ้ย
ชั่วโมงปลายนะครับ
เอามาส่งตัว
รอบละนะครับที่เขาไปใจกันนี่นะครับ เพราะมันยากมันเหมือนตัวเขาเตียวเนาะ ถ้ามีก้อนเนี่ยคนเนี่ยคงจะยากนะนักการบังคับเรือ ที่ธรรมดานะครับ
แต่ถ้า เขาใช้เบ็ดเป็นนี่
ไม่รู้ขึ้นนี่กัน
ลุงนี่สบายมากอะ
ขึ้นนี่กัน
ไปเรือนะ ลุงไม่ย่านหรอก เดี๋ยวอย่างใด สั่งเลย เขา ใส่เบ็ดเป็นนะ
ขอให้มันบุดเม็ด
โอ้รอบนี้
มันขัด จ้างแต่ไฟเฮือได้ว่าบุด
โอ้ครับผมดู
ยังอ่ะ มึงไปเออนะพอเดี๋ยวก็ต้องงูแล้ว
วันนี้เขาก็จะจ้างไฟเฮือใส่เบ็ดกันทุกคน
วันนี้ก็ประมาณ
เขาจะเอาบนเบ็ดปักบนฟัง
6-7 ตัวนะครับ ปิดน้ำแข็งไว้ก่อน ป่าได้ไหมฮะนะเป็นน้ำแข็งได้ไหม
เป็นไง ยังได้กี่ตัว
ประมาณ7 ตัว 7-8 ตัวนี่ลุง
8 ตัวเนาะ
ครับประมาณ
ไอ้ผู้โคมจิ้มตั้งจิ้มจ้ะ
เดี๋ยวค่อย ให้ตามรอบสองนะครับเผื่อคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปเดียวนะครับคลิปหน้า
ออกไอ้ผู้โคมที่ โคมนั่น
นะครับเขาก็ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ โอ้โห นั่งนิ่งเลยเนาะไอ้เนาะ
โอ้บ่ได้กินนี่
ไม้ที่สุดอะเกิดเป็นอุ๋ยนี่นะ
เรือเจ้าเก้าเลยบ่ได้กินทั้งโบกเลยเนี่ย
สุดยอด เดี๋ยวตัวเก้าอ๋อ โอเค โอ้เล่นกันไป
ไม่ได้ขีดไว้เนาะ
ขีดไว้ก่อน
โอ้บ่ได้กินนะ
เอาไม่ได้ขีดไว้ก็นี่
โอเคนะครับ
โอ้ได้กินเลยที่ให้แล้ว
เดี๋ยว คลิปนี้คงจะไว้ถึงอีก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปที่สองคอยติดตามครับรอบสองนะครับเน้อนะครับสวัสดีครับ
ได้ นี่
โอ้มาใส่เบ็ดกันจัดว่อนน่าจะกลับวันแหละ
ครับผม
โอ้โอเคโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะ
ก่อนครับ คร
โอัเคครับเดี๋ยวไอ้เขาจะไปใจเบ็ดกันอยู่เนอะ
บ ครับผม
โอเคครับ
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> สุดยอด
สวัสดีไอ้ก่อนครับช่างตัดผล
วิ่งมาใส่
ช่างตัดผล
จัดผม
ผม
ไม่ใช่ตัดขน
เอาตัดพวก
ผล
ขนนั่นมันขนแมวก็
กันทุกคนเนาะแล้วโอกาสหน้าเงาไปไหนเขามาป้ากันงามงามรอบกับเนาะพบกันพบโอกาสเอาป้ากันเหมือนกันยัดกันรอบ
โอเค โอเค ได้แล้วผมยาวเนาะ
ผมยาว
ครับ
เราผมยาวมาทันทีเลย
เอามาป้ากันทีเดียว
แต่ละคนรอทั้งนั้นอู้
อันนั้นไม่งามให้ขึ้นอ่ะ
รู้สึกว่าลมจะแห้งมาแล้วนะครับ เดี๋ยวฝนจะตกเดี๋ยวไปใจเบ็ดแหมรอบก่อน